สวัสดีค่ะ วันนี้หอมจะพามาทอดปลาสลิดนะคะ หอมก็ได้หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ เห็นไหมคะ สามตัวนะคะ หอมซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะ แต่หอมกว่ากินไม่หมด หอมทอดแค่สามตัวพอนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันเลยค่ะ หอมได้หมักไว้เมื่อคืนนะคะ หมักไว้เมื่อคืนเดี๋ยวมาลองทอดกันเลยค่ะ เมื่อเช้าหอมได้ทำขนมปังค่ะ ขนมปัง หอมเฮ็ดเมื่อเช้านี้ค่ะ ขนมปัง นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่หอมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าตอนกลัวมันไม่เป็นนะ อืม อร่อย อืม ขนม ทำแค่สองก้อนขอลองทำแล้วนะ มาแล้วค่ะ อาหาร อาหารบ้านหอมนะวันนี้ ทอดปลาสลิด ทอดหมู ซุปมะเขือ ผักนะคะ มีแค่นี้นะคะ อาหารบ้านหอมนะคะ สวัสดีค่ะ มะพร้าวหอมอีกแล้วค่ะ วันนี้หอมจะพามากินไอ้ซุปมะเขือ ปลาสลิดนะคะ หอมได้ประมาณมาประมาณเก้าตัว หอมทอดแค่สามตัวก่อนนะคะ ปลาสลิดแล้วก็ทอดหมูด้วยค่ะ ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ แล้วก็ ผักกะมีนี่ค่ะ เดลิส แล้วก็ นี่ผักอีหยังเนี่ย บักทั่วด้วยค่ะ บักทั่ว ทั่วแปบหรือทั่วหยัง บอกว่าตื่นด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะ หอมมีแคบหมูน้ำค่ะ หอมเห็ดแคบหมู ที่หอมเคยลงไปแล้วค่ะ นี่แคบหมู แซ่บๆคือเก่า มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆค่ะมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ คุณนะกับข้าวซุบมะเขือ อืม กินซอสนี่ก็หวานด้วยค่ะ ปลาสลิดไข่เต็มท้องเลย คิดฮอดแต่ตอนที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ ปลาสลิด เอ้ยอยู่มันอยู่บางบ่อแหม มักได้พอดีเปี้ยเลย มาเด้อค่ะสู่สู่สุขคนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชีย แซ่บๆเหมือนกัน หมูแดดเดียว แซ่บ แม่น้องเปิดหน้าต่างนอน ยามมื้อคืน มีแต่เดี๋ยวเราจับมาเจ้าค่ะ มีน้ำนำ หมูบ่ ส้มหมูแดดเดียวเราทำเอาตากไว้ไอ้หมอง บ่มีแดดแต่ว่า ความเย็นนะนะ คุณน่ะใคร ตอนที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ อยากกินปลาสลิดขึ้นชื่อคืออยู่บางบอนเนาะสมุทรปราการนะ บอกเพิ่นมานั่งนำบ่มา มีแต่แนวแซ่บๆไปแล้ว เมื่อวานหอมนั่งกินเล่นไหม เนี่ย
Thank you, Mom. Favorita.
อืม จะลูกสาวเพิ่นตื่นละ บ่ายสองโมง โรงเรียนหยุด อืม ตัวใหญ่ๆ อืม ครับ กินกับข้าวบ้านเฮาไหนกินจะบาเริ่มอิ่ม มันจับ อืม หอมมันจะไปแล้วเด้อ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ